ดีไม่มีกลับมาเลย
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับผมเฮ้ย ให้ตายสิ โอ้วันนี้ได้นั่งซูเปอร์เกรดครับพี่น้องว้าทีโถ โอ้ยแฟร์เลยนี่ โอ้แต่รถเสียนนท์สีเริ่ม สีมันอ่อนกว่าคันนี้ครับเจ้าซูเปอร์เกรด สีมันจะเข้มกว่าหน่อยเนาะ วันนี้เสี่ยตินพา นั่งเจ้าซูเปอร์เกรดเล่นครับ ไปเอา
กลับไปวันนั้นไปส่งรถกับหมดอ่ะหมดเลยอ่ะ กลับมาจาก 15 เดือนทั้งหมด
<laughs> โอ้ เอ๊ะ โมบินา มาจากไหนเนี่ย
มาแล้วไม่รู้
ไหนไปออกงานไหนวะเนี่ย
ฮะ
ไปออกงานที่ไหน
ทำงานอะไร
เอาไปเห็นไปขนอะไรเมื่อเช้าเนี่ย
เสร็จแล้ว
สิเพยเลยเนาะ ได้กี่เที่ยว
เดี๋ยวย้าย
ยะ โอ้เรียบร้อย ทำไมมาไวจัง งานน้อยวะ
งานด่วนงานด่วน
อ๋องานด่วน ก็รู้แม่ป้าน โอ้ สวัสดีเจ็ดเลย
เนี่ย
โอ้อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกแบบนี้ ถอยก่อนพี่น้อง
ไปโอเคเราไป เร็ว ย้ายนะโค
ได้ซื้อของดีมาฝากวันนี้
โอ้เสียนนท์ไฟเตอร์ครับ
ของฝาก เยี่ยมมาวันแล้ว
กโนยแบบโอ้
ว่าไอ้คันเนี่ย ไปไป เดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย
<laughs>
ย้ายรถ200นะครับมาโรงงานตัวนี้ ได้ครับ
ไปแล้วบ่
คือรถเนาะ
อ๋อล็อกบ่ ไปเดี๋ยววันนี้พา ขึ้นเจ้าซูเปอร์เกรดครับ โอ้ จะนับเลย
นี่ไปแล้ว ระหว่างทางครับ
โอ้ โอ้ใหญ่มากครับข้างใน ครั้งแรกครับได้ขึ้นเจ้าซูเปอร์เกรดพี่น้อง โอ้แอร์เย็นฉ่ำเลยไหม รถคารออยู่แล้วเปล่าครับ
จอดรออยู่นั่นแหละ
อ๋อ ฝนไม่ตกครับฝนไม่ตก3 วันแล้ว ดีมากเลยทางเข้าออกได้ <laughs> ถ้าฝนตกนี่ลำบากเลยครับทางเข้า เมื่อวันก่อนผมมาติดอยู่ตรงนี้แหละ ท้ายรถไหลไปเจอไอ้ไม้นั่นน่ะโอ้ตรึบเลยไหม ภายในนี่นิ่มมากครับพี่น้องโอ้ นอนสบายเลยแบบนี้ <laughs> สาวไหม
อืม
สาวอยู่ผู้ปลาย <laughs> สาวนั่งกินข้าวเมื่อกี้ อันนี้วิ่งออกไปเส้นไหนครับนี่
เส้นของนี้
กันทารมนะบ้านยางกันทารมนั่นนะ
อืม ไม่ไปทางนี้เลย
ลัดกระสังเลยนะ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านอโนไทยครับ ไปรับ200ว่ะ จอแมคโคร
ถอย
โอ้หอนไหม สุดจัดครับพี่น้อง แบบนี้นี่วิ่งทางไกลสบายๆเลยไหม
ชัน
เนาะเสีย
ครับ
ส่งรถไกลๆสบายเลยเนาะครับ โอ
บาย้
สุดจัดครับ
เหนื่อยเหมือนกันดิ
<laughs>
แต่มันก็ คุกคืออยู่
ครับ ซุปเปอร์เกรดครับ FC เยอะมากครับ ตามถนนนี่โอ้ยสามชาติเต็มทางเลยไหม
สามชาติเขาไม่ได้ยินเลย
<laughs> FC เห็นคันนี้ผ่านเนี่ยโอ้มีแต่โอ้ FC เยอะจริงครับ
นิ่มดีไหม
นิ่มมากครับ นิ่มดีมากเลย
นิ่มอย่างนี้แหละถ้าเจอ ไอ้ทางเป็นโดดๆอ่ะ
อ๋อ
ดีดเลยแหละ
อ๋อ
พอสะพานเนี่ยดีด
ครับ เพราะว่าล้อมันล้อหน้าใช่ไหม
ล้อหน้ามันลงแล้วไอ้คานหลังมันเหยียบไง
มัน ครับ อืม
ดีด
อ๋อ
ดีดเหมือน บางทีนี่กลัวแมคโครจะหล่นเลย
บอก โอ้โห
แต่จริงแมคโครมันไม่ได้เป็นไรหรอก
ครับ
มันแค่หัวเรานี่แหละ
อืม
เป็นหลุมหลบนะ
ครับ
ทางที่แคบมากเลย
เส้นนี้แคบครับ ถนนเส้นนี้แคบมากเลย
ต้นไม้ก็ข้างๆทางอีก
<laughs> ต้นไม้ก็เยอะ
จะชิดซ้ายก็ไม่ได้เดี๋ยวต้นกิ่งไม้
เพราะว่าข้างทางเนี่ยเส้นนี้ไม่มีหลายทางครับ
ตี
เลนก็แคบ ดูไหม อู้ คันนี้นี่ถ้ามีคนมาขอซื้อปล่อยไหมครับเนี่ย
ได้ล้านหนึ่งอ่ะปล่อยครับ
ว้าว ล้านหนึ่งปล่อยแน่นอนครับ <laughs>
ล้านหนึ่ง
จัดว่าเด็ดแน่นอนครับคันนี้
เอ๋เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบครับ
ซื้อมายังไม่เคยทำเลยเอง
อืม เย็นจริงๆครับเนี่ย
เย็นไหม
เย็นมากเลย ฟิล์มก็ติดให้ใหม่เนาะ เพิ่งติดฟิล์มใหม่ๆเลย โอ้ภายในสวยมากครับ กว้างขวางมากเลย ขนาดยังไม่ได้แต่งเนี่ยนี่
นายยังไม่ได้ทำอะไรแล้วเดิม
นี่ภายในเดิมๆมาเลยนะ
เดิม
โอ้โห จวดจวดอ๋อมันดีดงี้ป่ะ
ดีนี่แหละ
อ๋อ
สนามแคบมาก
แคบมากเลย
ชิดซ้ายมากก็ไม่ได้กิ่งไม้เยอะ
<laughs> กิ่งไม้เยอะ แอร์เย็นง่วงนอนเลยเนี่ย
เจ็บเลย
<laughs> เมื่อคืนนอนนี่ป่ะครับ
ไม่ขึ้นกลับบ้านครับ
กลับบ้านป่ะ
ครับ
โอ้ยผมตั้ง3 วันครับไม่ได้มา
ทำไมได้ไปถ่ายเครื่องเสียงอ่ะ
อ๋อก็ โดยก่อนนี้ก็ทำเครื่องเสียงครับผมก็เล่นเครื่องเสียงด้วยครับ
อ๋อไม่ทำไมได้ไปช่องจอกับเขา
อ๋อไปกับ บางดำครับ
บอก
ครับผม
เครื่องเสียงอะไร
เครื่องเสียงก็ แบบ เครื่องเสียงเขาส่งงานลูกค้าเนี่ยนะ
เขาทำอะไร อ๋อไปส่งลูกค้าบ่
ครับ ผมก็ไปถ่ายลงช่อง
อ๋อ ตังค์ดีไหม
ดีอยู่ครับ
หมดเท่าไหร่
มันเขาซื้อแต่ตู้ไปแต่โอ้ถ้า
เท่าไหร่
เท่าไหร่นอกใบละ 4,000 กว่าแล้ว
ดอกอะไร
ดอก18 นิ้วครับ
18
ครับ
ไอ้ปกติที่เปิดนี่ดอกอะไรเนี่ย
ผมนะ
อ่า
18 นิ้วครับ
<coughs> ใช้กี่ตู้
ผมใช้6 ตู้เอง
ข้างละสาม
ข้างละ3
ตังค์กระหึ่มไหม
ก็พอฟังครับ
อ๋อ
<laughs> ส่วนมากก็รับงาน พิธีงานตามบ้านนะตามหมู่บ้านนะ
งานตามบ้านเรารับยังไงงาน
ตามบ้านนอก ก็2 คืน
บวชงานศพอะไรเงี้ย
ครับถ้างานบวชงานแต่ง2 คืนก็4,000ครับ
2 คืน 4,000
คืนละ2,000
อ๋อถ้างานศพล่ะ
งานศพก็คืนละ1,000ขึ้น
อ๋อ
ครับ เริ่มต้นที่1,000
งานแต่งงานบวช 2,000
ก็ไม่เกิน 1,500ใช่ครับ
เราต้องมีอะไรบ้าง
นะครับ
เราต้องดูแลอะไรบ้างเครื่องเสียง
ก็ดูแลพวกระบบไฟเต็นท์ไฟสนาม
อ๋อ
<laughs>
โอ้ ก็ถ้าคนที่จะลงทุนใหม่ก็
โอ้
หลายตังค์อยู่เนาะ
<laughs> หลายตังค์ครับ เพราะว่ามีแต่ของแพงๆครับ ถ้าใครจะ
เฉพาะไฟเนี่ยลงทุนหมดเท่าไหร่เอา
ไฟ
อืม
แต่ไฟสุดทุกวันมันเป็น LED แล้วนะมันถูกแล้วครับ
อ๋อ
ครับมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกก็ส่วนมากก็เครื่องเสียงนี่แหละ พวกดอกพวก power นี่แหละแพง
โอ้กับ cover เพลงเนาะ
ครับ ก็
แล้วอะไรที่เราต้องใช้จ่ายเยอะมากที่สุดเวลาเราเปิดหนักๆอะ
ถ้าเราเปิดไม่ดูก็ดอกขาด
เครื่องบำรุงอ่ะ
power ไหม
อ๋อดอกขาด
หลักๆเลยเนี่ย
power ไหมอีก
<laughs> ครับ ถ้าปล่อยให้ลูกน้องเปิดแน่นอน ถ้าเปิดตัวเองไม่ค่อยเท่าไหร่
เราจะรู้ limit มันใช่ไหม
ครับใช่ครับเรารู้ limit เรารู้ว่าถ้ามันเสียไปเราต้อง <laughs> ขาดทุนแน่นอน หอนดีมาก อ่ะพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่งไทยแลนด์ครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ
บายบายครับ